Thunderstorm Joe SYX แมงป่องงอพิษลักพิษลายตายเรียบ Call of Duty Mobile ไปเจอกันแล้วครับผม ไอวิทย์ YouTube ภาคและบรรยายครับผม เกมมันๆ นักรบ ยอดมัน บูเอ็กชั่น สถานวงการเกม Call of Duty บรรยายโดย วิทย์ YouTube ตัวละครสุดยอดยมทูตแห่งความตาย สไตล์สาวพัง เริ่ม OCP ยังมาในม่านแมนของตำรวจเหมือนเดิมนะครับ บูล้างผ่านแอคชั่น จาวิท พร้อมลุยกันเลยครับ ไปแล้วครับ จับคู่ แรนดอม พร้อมรบ พร้อมกำจัดศัตรู ฝ่ายตรงข้าม ให้สิ้นซาก จับคู่เสร็จแล้วครับ เป็นการทำลายล้าง ของหน่วยทรชน เราต้องจัดการให้สิ้นซากหน่วยเหนือสั่งมา ลุยครับเจอกันพร้อมกัน โอเคครับลุย ต้องยึดพื้นที่ให้ได้ครับ มาแล้วครับหนึ่ง เสร็จครับ โหลดกระสุนครับ ลุย อยู่ไหน ต้องยึดพื้นที่ให้ได้ครับ ต้องทำลายหาหัวหน้าให้ได้ครับผม
Tango down.
ต้องยึดพื้นที่ให้หมด
Our flag dropped. Our flag returned.
Tango down.
Enemy's flag captured.
Reloading. Cover me. Enemy down. Tango down.
Contact with enemy.
เหนือสั่งมาว่าเคลียร์ให้หมด
Sniper!
เพื่อทำลายล้างครับ
We have the enemy's flag.
มาครับ
Sentry gun ready to deploy. Enemy took our flag.
อย่าให้รอด เคลียร์พื้นที่ให้หมด
Our flag dropped.
อย่าให้หนี
Stealth chopper on standby.
เคลียร์ให้หมดครับมาเลยลู
Our flag returned.
go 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 go
Enemy's flag dropped.
หลบครับหลบก่อนรีโหลดกระสุนก่อน
Enemy contact! Tango down!
เหลือครับ
We have the enemy's flag.
Changing mag! Need backup!
อยู่ไหนอยู่ไหน อันนี้สองครับ
Tango down! Enemy's flag captured.
โอ้โห เรียบร้อย
We have the enemy's flag.
ไม่ทันครับ
Enemy's flag dropped. Let's go, let's go!
เกิดไหมครับ ลุย
We have the enemy's flag.
เราเสียตำรวจไปแล้วครับหนึ่งนาย เราอย่าให้กำลังพลเราสูญเสียไปมากกว่านี้เร็วลุย
Need backup.
ตามมา อยู่ไหน
Tango
คนยิงข้างหลัง
I'm hurt.
อยู่ไหน ใครยิงใครยิง
Reloading. Cover me.
Enemy's flag captured.
โอ เคครับ
We've taken the lead.
ชนะครับหนึ่งรอบนะครับ โกมาเคลียร์พื้นที่อีกที่หนึ่งครับ ลุย เราเข้าไปเคลียร์อีกรอบนึงนะครับ
Enemy down!
เคลียร์พื้นที่ ก่อน
Get down! Sniper!
Enemy took our flag.
Targets in sight!
นี่ครับ
Enemy in sight!
ต้องเคลียร์พื้นที่ให้หมดครับ
Need backup!
ต้องใช้ไฟล้างเลย
Sniper!
Our flag has been taken.
Down. Contact with enemy!
We have the enemy's flag.
Contact with enemy! Need backup!
Enemy's flag dropped. Enemy's flag returned.
Target down!
We have the enemy's flag.
การที่ ซุ่มสร้างครับ
Targets in sight!
พวกนี้ทรชนปล่อยไว้ไม่ได้
Enemy contact!
จะไม่ ปล่อยไว้ครับ
Enemy down! Target down!
ทรชน
Cover me, reloading!
ขายยาครับพวกนี้
Tango down!
เขามีนายของเขาเจ้านายสั่งมาลุยเราก็ลุย ดูครับรถแต่ละคันเฟอร์รารี่ นะคันสีเขียว
Enemy contact!
ได้มา จาก
Enemy down!
การทำธุรกิจที่ ไม่ใสครับผม ธุรกิจที่คุณ
Grenade!
อยู่ไหนครับเราต้องทำลายล้างให้ หมดหาแล้วครับ
Get down! Sniper! Tango down!
VTOL awaiting orders. Enemy took our flag.
อย่าให้โอกาสครับ ลองระเบิดครับ
Cover me!
สูญเสียตำรวจไปแล้วเราจะไม่สูญเสียอีกครับ
Reloading! Target down!
เราจะไม่สูญเสียแล้วครับ เราพอแล้วครับเพราะเราคือตำรวจ ครับ
Contact with enemy!
หน่วยคอมมานโด นักรบแนวราบ เราจะเคลียร์ให้หมดครับ
Target down!
เคลียร์ให้หมดครับใช้ปืนไฟเผาให้หมด
Our flag dropped.
I'm hurt! Contact with enemy!
Our flag returned.
Sniper! Get down! Sniper! Sniper! Sniper eliminated. Tango down!
ฆ่าหมู่ทรชนให้หมดครับ
Contact with enemy!
โอเคครับ ขอเปลี่ยนปืนก่อนครับ ยอด
Reloading! Enemy down!
ตรงนี้ปล่อยไว้ไม่ได้ครับ ลกบ้านลกเมือง
Contact with enemy! Enemy down!
บ้านลกเมืองครับพวกนี้
I'm hurt!
ระวังครับมาข้างหลังมาข้างหลังระวัง
Reloading! Cover me! Enemy in sight!
บ้านลก เมืองครับพวกนี้
Target down!
Enemy took our flag.
โอเคครับ ลุยต่อครับ
Contact with enemy!
นี้
Our flag dropped. Enemy took our flag.
พวกจอมโจร ต้องเคลียร์ให้หมด
Our flag dropped.
Boom! Headshot! Get down! Sniper!
เราจะยิงหน่วย sniper ให้หมดครับเราจะหลบตรงนี้ครับเพื่อ การใช้เครื่องบิน
Let's go.
เรียกเครื่องบินก่อนครับ โอเคครับชนะไปแล้วครับ เครื่องบินยังไม่ได้ปล่อยครับผม วันนี้ภารกิจเรียบร้อยครับผม ทลายล้างสำเร็จ ยึดบ้านได้
Targets in sight!
ค้ายาเสพติด ยึดรถได้ 20 คัน
Enemy contact!
และคฤหาสน์ครับผม สำหรับวันนี้ไอวิทยูทูบภาค คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับไอวิทยูทูบ กดติดตามด้วยนะครับ